มาต่อที่กิจกรรมดีๆที่นำการออกกำลังกายมาเผาผลาญแคลอรี่แล้วก็สะสมให้ได้ตามเป้าหมายเพื่อซื้อเครื่องมือแพทย์อย่างกิจกรรมแคลอรี่เครดิตฟิตช่วยหมอที่บรรลุเป้าหมายอย่างสวยงามครับ กิจกรรมแคลอรี่เครดิตฟิตช่วยหมอเกิดจากความร่วมมือของคณะกรรมาธิการกีฬานะครับการอของวุฒิสภานะครับสมาคมกีฬาเพาะกายและฟิตเนสแห่งประเทศไทยและก็สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังเพื่อระดมแคลอรี่จากการออกกำลังกายมาร่วมสะสมและเปลี่ยนเปลี่ยนเครื่องไฮโฟออกซิเจนมอบให้กับโรงพยาบาลต่างๆที่ขาดแคลนจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมระยะเวลานั้น หนึ่งร้อยสามสิบ วัน จัดแบ่งเป็น สอง อี พี สอง ช่วงกิจกรรมครับล่าสุดวันนี้ครับคุณสุกรีสุภาวะรีกุลนะครับนายกสมาคมกีฬาเพาะกายและฟิตเนสแห่งประเทศไทยในฐานะคณะทำงานขับเคลื่อนกิจกรรมได้รายงานผลความสำเร็จของกิจกรรมดังนี้ครับมีผู้สนใจเข้าร่วมส่งแคลอรี่สะสมมากกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน คนจาก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศไทยและสามารถสะสมแคลอรี่ได้กว่า ยี่สิบ ล้านแคลอรี่โดยจังหวัดที่มีผู้เข้าร่วมสูงสุด ห้า อันดับแรกก็คือ หนึ่ง กรุงเทพมหานคร สอง อ่างทอง สาม ชลบุรีหลังจากนี้เนี่ยนะฮะคณะทำงานจะได้ร่วมกันพิจารณาร่วมกับสถาบันเทคโนโลยีเจ้าคุณทหารลาดกระบังจัดมอบเครื่องไฮโฟลออกซิเจนเพื่อส่งมอบให้กับโรงพยาบาลต่างๆตามเป้าหมายต่อไปพร้อมทั้งจะส่งมอบโครงการแคลอรี่เครดิตนี้ให้กับทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้รับไม้เพื่อสานต่อกิจกรรมแคลอรี่เครดิต challenge นี้ไปยังภาคส่วนต่างๆต่อไปครับ